สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้มาทำอีเวนต์ของไลน์เกมเศรษฐีกันนะครับ มีจี้มาใหม่นะ ก็เป็นตำราลับแห่งการสร้างนะครับ S บวกนะครับ เมื่ออัพเต็มแล้วนะ ความสามารถหลังทอยลูกเต๋า มีโอกาส 33% ที่จะสร้างสิ่งก่อสร้างหนึ่งหลังแบบอัตโนมัติ บนพื้นที่ของที่ฉันเมื่อเดินผ่านนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นไงเหมือนกันนะ วิธีการได้นั้นยากมันก็ยากนิดนึง ก็ต้องไปสุ่มนะครับ ไปสุ่มที่ข้างล่างนะ ต้องได้เขาเรียกอะไรอะลูกเป็นจี้ลูกเต๋านะครับ ก็มี1มี2มี3มี4นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เนี่ยจี้ลูกเต๋า1กับ2ได้รับตัวสุ่มจี้อันนี้นะครับ นี่ แล้วก็1กับ3ได้ตัวสุ่มจี้แห่งชัยชนะนะครับ แล้วก็4แสงแห่งเกียรติยศ ก็ประมาณนี้นะ ส่วนมีจี้อะไร ส่วนในการได้รับเนี่ยครับ เมื่อได้รับจี้ข้างล่าง S ดังรายชื่อข้างล่างจะได้รับตัวสุ่ม ตัวแลกเปลี่ยนตำราลับแห่งการสร้าง A ทันที ก็มีโล่สะท้อนกับคริสตัลพินัยกรรมของมหาเศรษฐี ลูกแก้วแห่งวังวน ที่คู่มือไกด์ที่ผิดพลาดคริสตัล ตัวเครื่องบินช่วยชีพ CEO คริสตัลหมวกแห่งความเร็วที่เติบโตนะครับ แล้วก็ตำราลับแห่งการสร้าง อุปกรณ์เขียนแบบคริสตัล ตั๋วทองด่วนพิเศษคริสตัล แท็กซี่สนามบินคริสตัลโคงโทรโข่งแห่งชัยชนะคริสตัล แล้วก็ค้อนของนักรบผู้กล้าคริสตัลนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวให้มาดูนี้ดีกว่า เนี่ยครับ เมื่อเก็บครบ3อันก็สามารถแลกได้เลยนะ นี่ประมาณนี้เดี๋ยวลองมาสุ่มกันเลยดีกว่าเนาะโอเค ทำไมได้แต่ A บวกเนี่ย อ่ะลองเปิดตรงนี้ดู ชื่อไม่ขึ้น ได้ผู้ โอเค จี้ข้างล่าง A บวกนี่ไม่น่าจะได้มันไม่น่าจะเกี่ยว เอากดผิด โอ้ชื่อไม่ขึ้นเลยอะ โอเค ก็ต้องใช้เพชรแล้วล่ะมั้ง อ่ะเดี๋ยวผมขอเคลียร์ ช่องจี้แป๊บนึงนะครับ คืออีเวนต์นี้ก็ผมเห็นหลาย ช่องแล้วที่ทำไปแล้ว หมดไปเยอะครับ Unity โอ้ มาปั๊บชื่อขึ้นเลย ผมขอเปิดไปทีละกล่องแล้วกันนะครับ โอ้เลขหนึ่งอีกอะ เนี่ยครับเลขหนึ่งนี้ออกง่ายง่าย อันนี้เปิดไปเลย โอ้ยากอยู่แฮะ โอ้ เลขหนึ่ง เลขหนึ่ง ให้ตายเถอะ อ่ะมาเปิดตรงนี้ดีกว่า เอ๊ะ รู้สึกว่าเมื่อกี้นี่จะ อ๋อเลขสี่ อ๋อฮะ ตัวสุ่มอ๋อ โอเค อ่ะ มาเดี๋ยวผมขอรวมก่อนนะครับไม่ใช่สิขออัพก่อนพูดผิด ครับจี้แสงแล้วกัน ไม่เอาไม่เอา เพราะว่าผมก็ต้องทำเป็นวัตถุดิบอีกอะ เป็นนี่แล้วกัน บวกสอง บวกห้า โอเค เดี๋ยวผมขอซูมอีกครั้งเดียวก่อนนะครับ ไม่เชื่อไม่ขึ้นโอเค สุ่มเลยไปดีไหมเนี่ยอ่ะ จัดสักหน่อยแล้วกัน ช่องจี้เต็ม บวก1ก็ใช้ได้อยู่อ่ะ โอ้บวก4โอเค หมู อ่ะเดี๋ยวผมขอขายแล้วกันนะครับคือทองก็ไม่ค่อยจะมีนะ ขาย โอเค มาสุ่มกันต่อเลย โอ้เลข4เลข1กับ4เอ๊ะทำไมยากจังเนี่ย ขอขายก่อนแล้วกัน อ่ะ โอ้เลข2มาแล้ว โอ้แล้วก็หายเงียบเลย เลข1มาแก้วอ่ะ นี่ทำไมมันหมุนติ้วๆเนี่ย เต็ม อ่ะเดี๋ยวผมขอไปแลกนี้ก่อนแล้วกัน ยากอยู่นะอีเวนต์เนี่ยผมว่า นี่ โอเค ทำไมชื่อ โอ้ กล่องบินคิตตัน ประมาณนี้ เดี๋ยวผมลองรีแสงให้ดูแล้วกันนะ มันได้มาเยอะ เพราะว่าผมก็รอ แบบนี้อยู่เหมือนกันนะ รอให้มีจี้แสง โอเค แล้วผมจะเอากล่องบินมารวมใหม่ครับ โอเค มา ในออฟอะไร จำในออฟอะไร ออฟอะไร ขอเป็นออฟดูดอะ โอ้โห ขอเป็นออฟขโมยมาเบิลอะ โอ้ยทำไม โอ้โห ออฟนี้ ก็นะ ประมาณนี้แหละ ในออฟนี้มา โอ้ หมดไปเยอะมาก อะไรเนี่ย เดี๋ยว เมื่อกี้รู้สึกว่าจะ ชื่อไม่ขึ้น ยังไงต่อเนี่ย ยังไงต่อ ยังไงต่อ ยากอะอีเวนต์เนี้ย ผมว่า เดี๋ยวลองสุ่มต่อแล้วกัน ก็ต้องอัพอะไรต่อเนี่ย อัพจี้ต่อ ทองก็จะหมด สัญญาณเน็ต ตึ๊บปุ๊บปุ๊บ ทำไมหมุนติ้วๆอย่างเงี้ย งั้นเดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึง อ่ะ โอเค มาต่อกันเลยนะครับ โอเค ไม่ติดเลยเหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ผิด โห ตั้งนานกว่าจะติด ทองหมดแล้วอ่ะ เดี๋ยวหยุดไว้ก่อน โอเค เดี๋ยวลองมาสุ่มกันเลยนะครับ ขอขายบีทิ้งก่อน โอเค อ่ะ เดี๋ยวสุ่มให้มันหมดไปเลยนะครับ โอ้ เลข2มาแล้ว โอเค เดี๋ยวผมขอหยุดตรงนี้ก่อน เดี๋ยวมาเปิดตรงนี้ก่อนดีกว่า โอเค โอเค ใช้ได้อยู่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอ้ ถูกแล้วนะ เดี๋ยวแรกผิดใช่เปล่าเลข2โอเค โอเค ลูกแก้ว อ่ะ เดี๋ยวรับอันนี้ก่อนดีกว่า โอเค สุ่มต่อ ชื่อไม่มา เอาเลข1 เลข1เดี๋ยวขอขยายไปเลยแล้วกัน โอเค โอ้เลข4 เลขสี่แก เลขสี่ออกบ่อยๆ ครั้งสุดท้าย เลขหนึ่งมาแก มาถี่เกินไปปะ โอเคจบ โอเค เยอะเกิน
โอเคไป ข้าวยังอ่ะ กินยากินยาทั้งนั้นอ่ะ
โอเค รวมต่อ อันนี้โอเคอยู่ โอเค แล้วก็ รวมอะไรดี อ่ะเดี๋ยวเอาไว้ก่อนแล้วกัน สำหรับอีเวนต์นี้ก็หมดตัวกันไปนะครับ หมดไป 1,400 เพชร <laughs> โอเค ผมก็ขอขอบคุณสำหรับ 123 ซับนะครับ ก็ขึ้นมาอย่างแบบตกใจเลย โอเค ใครที่ชอบก็กดไลค์ด้วยนะครับ กด Subscribe ด้วย ใครอยากคอมเมนต์ก็ด้านล่างคลิปเลยนะครับ โอเค บ๊ายบาย